เน็กเก็ตตัวตึงรุ่นใหม่จาก Honda ครับ CB750 HORNET นะครับ วันนี้เรามาพามาชมกันสีขาวและสีดำนะครับ ตอนนี้ที่มีโชว์ที่ร้านนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ราคา 319,000 บาท โอ้โห Made in Japan นะครับ เนี่ยฮะสีดำค่อนข้างดุมากครับ สีดำเป็นดำเงาครับ โช้คหน้าเป็นโช้คแดงนะครับ นี่ฮะ โครงก็จะเป็นโครงแดงครับ ครับ เฟรมนะจะเป็น Diamond Steel นะครับ ให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งทนทานครับนี่ฮะ หม้อน้ำนะครับก็จะมีนี่ฮะรังผึ้งแบบนี้มาให้เลยเป็นพลาสติกนะครับ ตัวของ fairing นะครับ รู้สึกว่าประกอบแน่นมากครับ ดูลักษณะก็จะเหมือนตัว CB 500F ครับ แต่ว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับนี่ฮะ ตัว fairing นี่ประกอบได้เนียบมากครับ ถังน้ำมันนี่ก็ให้ความ craft ครับ ความสวยงาม ถังน้ำมันก็จะมีความจุน้ำมันอยู่ที่ 15.2 ลิตรนะครับผม ในส่วนของสีขาวนะครับ ก็จะเป็นสีขาวมุกครับเนี่ยฮะอยู่ใกล้ๆครับก็จะมีความ เงาระยิบระยับแบบนี้ฮะนี่ฮะส่วนสีดำก็จะเป็นสีดำแต่ว่าสีดำเงาแบบนี้ครับ สีดำเงานี่จะค่อนข้างดูแลยากนิดนึงนะครับ มันก็จะให้ความดุดันมากเลยทีเดียว นะฮะ น้ำหนักตัวรถของรุ่นนี้นะครับ อยู่ ที่น้ำหนักเพียง 190 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเบามากครับ หลังจากเข็นดูแล้วก็รู้สึกว่าโคตรเบาเลยฮะเนี่ย มันจะทำให้การขับขี่นั้นขับขี่ง่ายครับ แล้วก็อัตราส่วนแรงบิดกับน้ำหนักรถเนี่ย ทำให้แรงบิดดีครับสวิงอาร์มเนี่ยหลายๆ คนบอกว่าสวิงอาร์มมันเหมือนตัว CB 500F นะครับ แต่ที่จริงแล้วมันดูคล้ายเฉยๆครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างใหญ่มากครับ เนี่ยค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าครับ แล้วก็จะมีข้างในครับในก็จะใหญ่กว่านะครับ ล้อหลังก็จะเป็น ยาง 160 ครับ แต่ว่าดูจากด้านหลังนะครับ มันจะโล่งๆครับ เราสามารถยัดยาง 180 ใส่ได้เลยทีเดียว ผมว่าน่าจะดุขึ้นครับนี่ฮะ โช้คหน้านะครับก็จะเป็นโช้คหัวกลับของโชวะนะครับ ระบบ SFFVP นะครับ จะมีลูกสูบขนาดใหญ่นะครับ แยก นี่ฮะ ขนาด 41 มิลนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น 2 สูบครับ 755 ซีซีครับนะฮะ จะเป็นเครื่องบล็อกใหม่ สังเกตดูครับ รุ่นที่มีฝาเครื่องแบบนี้ไม่เคยมีเลยนะครับ อันนี้รุ่นนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ นับได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้ torque จัดจ้านครับ ที่อัตราแรงอัดนะครับ 11 ต่อ 1 ครับ และจะมีพละกำลังแรงม้าถึง 90.5 แรงม้าครับ ที่ 9,500 รอบครับผม สำหรับรุ่นนี้ครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่ 4 โหมดด้วยกันครับ ก็คือ Sport Standard Rain User นะครับผม คันเร่งครับก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ให้ความแม่นยำในการบิดมากขึ้นกว่าเดิมครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสี TFT นะครับ ตอนนี้ซึ่งยังเปิดไม่ได้ครับ ต้องรอมีคนมาจัดมาซื้อก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าจอให้ดูกันนะครับ และก็จะมีระบบอื่นๆอีกนะครับ ก็จะเป็นพวก traction control wheelie control พวกนี้ครับ ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ Naked 750 cc Made in Japan คันนี้ สนใจก็ติดต่อเซลชาเข้ามาได้เลยนะครับ มี 2 คัน สีดำและสีขาวนะครับ จองได้เลย จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ